สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Jubjib Channel นะคะ ไม่เจอกันนานกลับมาแล้ว ขอโทษทียุ่งมากเลยนะคะ ถ้าใครตามข่าวก็จะรู้เนาะว่า ตอนนั้นก็จะแบบ มีปัญหาเรื่องน้องหมานะคะ แต่ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์กันอยู่เนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ที่บ้านเนาะจะมี พิธีนะคะ รำถวายพ่อปู่เนาะเราอัญเชิญมานะคะ ใครๆก็จะรู้แล้วเนาะว่า ถ้าใครติดตาม Facebook อยู่อ่ะคือเพื่อนๆหลายคนน่ะ ก็จะรู้ว่าจีเพิ่งเชิญปู่เข้าบ้านมานะคะ แล้วก็แน่นอน <laughs> ปังปุริเย่มาก3ตัวตรงบนล่างนะคะ รับมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารำถวายให้ปู่นะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะแล้วนี่เป็นชุดของเรานะคะ นี่เลย ชุดสีขาวเขียวนะคะ แล้วก็สบายสีทองเนาะ เราเตรียมชุดมาไว้รำให้ปู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เลย เรามี สบาย สีทองสวยงามอาราม เดี๋ยวจะพาไปดูบายสีนะคะ ที่เราเตรียมมาไว้ให้ปู่กันเนาะค่ะนี่คือ เนี่ยนะคะที่เราเตรียมไว้ให้ปู่นะคะ วันนี้ก็จะมีพานพุ่มดอกไม้ดอกกุหลาบนี้คุณแม่ขอมานะคะ คุณแม่ฝันแม่ก็เลยจะทำให้ปู่นะ แล้วก็มีขันห้านะคะ มีพานหมากพลู มีพญานาคคู่นะคะ แล้วก็นี่เลยพวงมาลัยดาวเหลือง อันนี้ปู่ชอบนะคะ ใหญ่แค่ไหนได้ยิ่งดีนี่เลย สั่งแบบว่าดอกแบบ ดอกใหญ่เลยพวงใหญ่เลยนะคะ อันนี้นะคะเราจะเตรียมเข้าพิธีนะ เตรียมให้ปู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูกันเราไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าทำผมนะคะ มีช่างส่วนตัว <laughs> ทำอยู่ที่บ้านนะคะ นี่เลยคิ้วมาแล้ว ผมกำลังจะมานะคะ หน้ากำลังจะไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรอดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะโอ้ยเจ็บ ช่างก็ตั้งใจทำให้สุดๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันนะ ไปแล้วจ้ะ
ปรับมาก่อน
ค่ะ ทำผมเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย สวยไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ อันนี้เราขึ้น ผลไม้9อย่างนะคะ แล้วก็มีบายศรีนะคะ มีขันห้า มีหมาก มีพลู แล้วก็มีพุ่มดอกไม้ ดอกกุหลาบของแม่นะคะ เลย รวมถึงไหว้เจ้าที่ด้วยนะคะ ไหว้เจ้าที่แล้วเนาะ โอเคค่ะ ใครรอหวยอยู่เราคิดว่าตอนนี้ยังจะมาอยู่นะคะ แต่ว่าแล้วแต่ดวงเนาะ นะคะ ทุกคนเอาไปจับเอา งวดนี้นะคะคิด นี่คือบ้านเลขที่เรายังอยู่นะ เราคิดว่านะคะ ค่ะโอเค วันนี้รำถวายปู่เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า งวดหน้าปู่จะให้ตัวไหนกับเรานะคะ เรา ขอหลักแสนไว้แล้วเนาะต่อไปเราขอหลัก โตขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันต้องอยู่กับบุญ และกรรมที่เราทำมาด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ว่าจะถูกอะไรก็ช่างเราก็ยังจะทำให้ปู่อยู่แบบนี้นะคะ ก็คือเราทำอะไรแล้วเราสบายใจก็ทำบุญแล้วก็ต้องทำทานด้วยนะคะ ทุกคนก็คือตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ้าปู่ให้ตัวไหนมาเราก็จะมาบอกทุกคนนะคะ ก็ติดตาม Facebook เราได้เหมือนเดิมเนาะเราก็ยังให้ทาง Facebook นะคะ เราไม่ได้ได้อะไรแต่เราแค่แบบ อยากช่วยคือเหมือนเราอะ ปู่ให้เรามา3 งวดแล้วนะคะ ติด เราไม่มีเงินในบัญชีเลยเราเอาพูดตรงๆว่าเราก็พูดไม่อายเราขอเงินน้องสาวใช้ตลอดนะคะแล้วตอนนี้ก็คือปู่ให้เรามา3 งวดติดแล้วไม่ว่าจะเกิดปัญหาติดปัญหาอะไรก็คือปู่ก็ช่วยเราจนทุกวันนี้เราให้เขานะคะ แล้วก็เราได้มาแล้วก็คือทำบุญนะคะ แล้วก็ต้องทำทานด้วยนะคะ ทุกคนเราก็ต้องช่วยเหลือคนที่เขาเหมือน ยังไงอะ คนที่เขามีน้อยกว่าเราเนาะ ก็คือนั่นแหละค่ะทำอะไรได้ก็ต้องทำนะคะทำบุญทำทานคู่กันไปนะโอเคค่ะวันนี้เราจะจบไลฟ์แล้ว มาดูกันว่าเที่ยวหน้านะคะเราจะได้ใส่ชุดไหนมารำให้ปู่กันนะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Jubjib Channel ด้วยนะคะวันนี้เราไปแล้วนะโอเคกัน โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย